สวัสดีครับ วันนี้ มาเยี่ยมชม พุทรานะ สวนพุทรา ปัญหาที่เจอบ่อยๆนะครับ นะ ซื้อต้นพันธุ์พุทรามาเนี่ย เขาจะใช้วิธี ทาบกิ่ง นะ โดยใช้ ต้นตอของ พุทราป่า นะแล้วก็มาทาบกิ่ง พันธุ์ที่เราต้องการนะฮะ แล้วเวลานำมาปลูกเนี่ยปัญหาที่เจอบ่อยๆนะก็จะมี ต้น พุทราป่านะก็จะเจริญเติบโตเป็นอย่างดีนะ ทางสวนก็เลยต้อง เอากิ่ง พันธุ์ดีนะฮะมาเสียบ ยอด ตัวนี้เสียเลยครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะ เดี๋ยวตัดนี่เลย ตัดทิ้งเลย นะครับ เดี๋ยวจะ เสียบยอดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมกัน อันนี้จะเป็นยอดกิ่งพันธุ์ดีนะฮะ ซึ่งจะเป็น พันธุ์สามรสนั่นเอง นะครับเดี๋ยวมาทำการ เสียบกิ่งเลย นะครับมาดูกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้มดแดงเยอะเลย นะครับ อันนี้กิ่งพันธุ์นะฮะ เอาน้ำออกก่อน ก็จะ บาก กิ่งพันธุ์เป็นลิ่มนะฮะ นะครับประมาณนี้ แล้วก็ผ่านะฮะ โอ้มดแดงค่อนข้างจะเยอะเลย นะ ผ่ากิ่ง ต้นตอนะฮะผ่าต้นตอที่เป็น ที่เป็นพุทราป่านะฮะ เข้าไปนะฮะ แล้วก็ เสียบ กิ่งพันธุ์นี้เข้าไป นะครับ ให้มิดเลยให้มิดเลย นะครับ ประมาณนี้ นะครับไม่ทราบว่าจะชัดหรือเปล่านะพอดีไม่มีคนช่วย นะตั้งกล้องเอานะครับ ก็หลักการก็ประมาณนี้ นะ เดี๋ยวจะ พาไปดู ต้นที่ได้ทำไปก่อนหน้านี้แล้วฮะประมาณ1 เดือนนะจะเห็นว่ามันติด ยอดอย่างดีเลยครับ ใช้พลาสติกนะฮะ แล้วก็ใช้พลาสติกหุ้มเลย นะพัน รอบ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเส้นสิทธิ์นะพิธีนะครับ นะ รออีกประมาณ เดือนหนึ่งนะครับหรือประมาณ20 วันนะเดี๋ยวมาดูผลอีกทีหนึ่ง นะครับ นะเดี๋ยวพาไปดูต้นที่ ได้ทำก่อนหน้านี้นะ ไป พาไปดูกันครับ เดี๋ยวมาดูนะตัวนี้จะเป็น ต้นตอของพุทราป่านะฮะ ที่มันงอกมาจากพื้นนะฮะ จากต้นตอเดิมนะฮะที่ เขาทำการทาบกิ่ง นะครับมาแต่ว่า มัน จะมีแขนงออกมาจาก ต้นตอข้างล่างนะใต้ดินมานะครับนะ ต้นค่อนข้างจะสมบูรณ์ ทางสวนก็เลยเห็นว่า มันขึ้นมาแบบสมบูรณ์มากนะฮะตัดเท่าไหร่ก็ ไม่ยอมสูญ นะครับ ทางสวนก็เลย ใช้วิธีนำ ยอดกิ่งพันธุ์ดีนะฮะ ตัวนี้จะเป็น พุทรานมสดนะครับ นะ มาเสียบกิ่งให้เลยครับ นะฮะจะเห็นว่ากิ่งแขนงของ พุทราป่าก็ยังมีแตกอยู่นะฮะ ก็นำยอดกิ่งพันธุ์ดีเนี่ย มาเสียบเลย นะครับ ประมาณเดือนนะฮะประมาณเดือนเศษๆนะฮะเนี่ยลักษณะ นะ ติดสวยงาม นะครับ ติดสวยงามมากเลยนะ แล้วก็น่าจะเจริญเติบโต อย่างสวยงามนะโดยใช้ ต้นตอเดิมของเขาเนี่ยนะเป็นต้นตอของพุทราป่า นะครับเพราะฉะนั้นเขาให้ความเจริญเติบโตของกิ่งพันธุ์ที่เรานำมาเสียบเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะดีนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับ นะเพราะนั้นแทนที่จะตัดทิ้งเพราะว่าตัดเท่าไหร่เขาก็ขึ้นมาทุกทีเลยนะฮะก็ ใช้ประโยชน์ใช่เลยครับโดยนำนะยอดกิ่งพันธุ์ดีนี่มาเสียบ ต่อจากต้น พุทราป่านี่เลยนะครับ ก็ ทางสวนก็วันนี้ก็นำเสนอ การ ต่อยอดกิ่งพันธุ์ดี จาก ต้นตอเดิมนะฮะเป็น พุทราป่านะฮะ ให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืม กดแชร์ กดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับนะจะได้รับชม คลิป วิดีโอใหม่ๆทางสวน ในครั้งต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ